งามเหลือเกิน
พระปรางองค์นี้ จะเหมือนตัวแทนของข้า อยู่เป็นมิ่งขวัญ ชาวอโยธยา สืบไป
แม่จินดา แม่จินดา เมียนไหน
ข้าฝันไม่รู้ว่าร้ายหรือดี ข้าฝันว่า
ให้แก้ฝันกับน้ำ แล้วให้แม่พาคงคาฟังขอให้น้ำรับเอาสิ่งไม่ดีไป
ข้าฝันว่า ข้ากับพ่ออยู่หัวออกไปดูพระปางองค์นั้น และพระปางองค์นั้นก็ถูกสายฟ้าฟาดถล่ม
แม่เก็บเอาเรื่องแต่ก่อนมาฝัน
ไม่ใช่เท่านั้น อยู่ๆในมือข้าก็มีกริช ที่สวยงามยิ่งนัก
ฝันเห็นกริช แปลว่าจะมีชัยชนะต่อศัตรู
ข้าใช้กริชนั้น จ้วงแทงพ่ออยู่หัว จนเลือดไหลเต็มไปหมดเลย
แม่รีบอธิษฐาน ขอให้น้ำรับเอาบาปเคราะห์ไป แล้วเข้าไปสวดพระคาถายันทุศักดิ์3จบ พี่จะเอาน้ำไปเททิ้งให้ ไปรีบเข้าไปสวด แม่จินดา แม่จินดาเป็นอะไรไป
ข้ารู้สึกเวียนหัวแปลกๆ
แม่ไปให้หมอหลวงตรวจดูเถิด ว่าเป็นไข้อันใด
2-3 วันมานี้ ข้ารู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้ช่วงเช้า
แม่จินดา เดือนก่อนแม่มีฤดูแล้วหรือไม่
หมดสิ้นความไว้ใจ ต้องไร้ซึ่งความ
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย
นึกไว้เพียงความจริง ปกป้องคนสำคัญ ตั้งมันยอมทำเพื่อเธอเท่านั้นมอบความรักไป สุดท้ายมันจะเป็นเช่นไร ก็พร้อม